หมาล่าอีกแล้วหมาล่าที่น้องนิชอบโอ้ย
มาละ
น้องนิ น้องนิดูมีความสุขนะคะ เหมือนเด็กเลยอะ <laughs> แล้วเราทำเป็นไร
กูใส่เสื้อตัวเดิมปะ
<laughs> ไม่รู้
ใช่ปะวะ
ไม่ใช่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 
อ๋อโอเค
<laughs> ทุกครั้งที่กินหม่าล่าเราจะใส่เสื้อตัวนี้เหรอ
เออ นั่นน่ะดิ
แต่แค่แบบใส่หมวกอะไรเหมือน
เออค่ะแต่งอย่างนี้ทุกวันค่ะชีคนนี้
เดินหน้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันค่ะคุณผู้ชมสำหรับสาวณิชาของเราตอนนี้นะคะหลังจากที่ว่าเกิดกรณีเรื่องราวดราม่าทางด้านแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินนอกใจคุณผู้ชมก็สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงนะคะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่ถูกแฉว่านอกใจณิชานะคะซึ่งประเด็นร้อนนี้เรียกได้ว่าในโลกโซเชียลตอนนี้ก็ยังคงมีชาวเน็ตนี่แหละติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทางด้านฝั่งของโตโน่และณิชาเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ได้ออกมาเปิดใจนะคะถึงเรื่องราวประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนี้แต่อย่างใดค่ะต่อมาในส่วนทางด้านของณิชาคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยก็คือมีแฟนคลับนะคะรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการและนอกวงการคอยอยู่เคียงข้างนะคะและ support ณิชาเสมอเพราะว่านี่เลยค่ะล่าสุดนี้เลยทางด้านของมุก วรนิษฐ์และแอปเปิลนะคะเพื่อนสนิทของณิชาเองคุณผู้ชมก็ได้พาสาวณิชาเนี่ยไปทานหมาล่านั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นของโปรดของณิชาซึ่งเรียกได้ว่าทางด้านของมุกกับแอปเปิลนะคะก็คือน่ารักมากอยู่เคียงข้างณิชาไม่ห่างนะคะและคุณผู้ชมคะเมื่อมีการสังเกตดีๆนะคะไปที่สีหน้าแววตาของณิชาเนี่ยก็ยังสังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่าตาของณิชาของเรายังบวมๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็คือช็อตที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี่แหละแต่ใดๆนะคะก็ยังคงมีเพื่อนสองสาวสุดสวยอย่างสาวมุกนะคะแล้วก็สาวแอปเปิลเนี่ยคอย entertain นะคะแล้วก็ให้ความสุขกับณิชาคุณผู้ชมโดยนะคะช็อตนี้เองก็ทำเอาแฟนคลับนะคะชาวเน็ตเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับณิชาอย่างมากมายยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตกันค่ะซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าดีนะณิชามีเพื่อนที่ดีเลยใช้ชีวิตเดินหน้าโคตรมีความสุขเลิศค่ะการเป็นคนโสดมันทำให้รู้ว่าอิสระของชีวิตช่างหอมหวานนะคะมองเห็นความสุขตัวเองชัดขึ้นไม่ต้องเจ็บปวดเพราะใครบุญของน้องนี้คนน่ารัก3คนอยู่ด้วยกันคือแบบน่ารักเท่าโลกเลยค่ะลงคลิปบ่อยๆนะคะซึ่งนี้เองเนี่ยก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะจากชาวเน็ตคุณผู้ชมที่มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงช็อตนี้ทางด้านของมุก วรนิษฐ์และแอปเปิลค่ะที่ได้พาณิชาเนี่ยไปทานหมาล่าของโปรดของเธอนั่นเองยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้แบบเต็มๆกันค่ะ
หมาล่าอีกแล้วหมาล่าที่น้องนิชอบโอ้ย
มาละ
น้องนิ น้องนิดูมีความสุขนะคะ เหมือนเด็กเลยอะ <laughs> แล้วเราทำเป็นไร
กูใส่เสื้อตัวเดิมปะ
<laughs> ไม่รู้
ใช่ปะวะ
ไม่ใช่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 
อ๋อโอเคโอเค
ทุกครั้งที่กินหม่าล่าเราจะใส่ชุดตัวนี้เหรอ
เออ นั่นน่ะดิ
แต่แค่แบบใส่หมวกอะไรเหมือน
เออค่ะแต่งอย่างนี้ทุกวันค่ะชีคนนี้ กินกันเถอะนี่ของฉันก็แบบเผ็ดมาก คือพวกเรารักหม่าล่ามากนะคะ กินมันทุกครั้ง น้องนิกกินอะไรจ๊ะเอ้ยยังแดงอยู่เลยนี่อ๋อแต่เป็นเนื้อ
เนื้อเนื้อเนื้อ
ของโปรดเขา เออ
เว้ย
<laughs> ละเลงละเลง อ้าว งาม ลองคำแรก นะ โอ้โห อันนี้อร่อยไหม ทำออกมาโอเคนะ
กินไหม
<laughs> ขอชิม เจ้าชอบเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> อร่อยไหมจ๊ะแอปเปิ้ล
อะไร
ทำอะไรหาชุดไปงาน
อืม
งานวันที่25
support แอปเปิลด้วยได้ไหมคะ
support ค่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
สายแฟร์ตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
สายแฟร์ เนชีช่วยเลือกชุดให้ตลอด
ห่วงนิดนึงห่วงนิดนึง
ห่วงคิดยันทรงผมให้
ชีเลือกทุกอย่างให้ เออคิดทรงผมให้ ต้องรักแล้วนะเอ๊ะ รักอยู่แล้ว <laughs>
เอ้ย